สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กุ๊กบางแคก็กลับมาใน EP ที่ 16 นะครับEP ที่ 16 ก็จะมีนำเครื่องรางนะฮะนำเครื่องรางมาลงเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงเครื่องรางเลยนะฮะ เครื่องรางก็พอมีสะสมบ้างนะครับ วันนี้ก็มีพระหลากหลายนะฮะ พระหลากหลายแล้วก็พระที่ ใช้ติดตัวนะฮะ ใช้ติดตัวพระเป็นพระกึ่งเครื่องรางนะฮะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้ก็ได้มานานแล้วนะฮะ แล้วก็ เป็นพระที่ใช้อยู่ประจำนะฮะ ใช้อยู่ประจำเลย ผมก็ขออนุญาตก่อนดูพระกันนะฮะ ก็ขออนุญาตเรียนรายละเอียดส่วนตัวของช่องกุ๊กบางแคไว้นิดนึงนะครับ กุ๊กบางแคก็สะสมพระเครื่องมานานแล้วนะฮะ ร่วม 20 ปีนะครับ ส่วนตัวจะเป็นคนชอบพระเก่านะครับ ก็สะสมพระเก่าพระกลางเก่ากลางใหม่นะครับ สะสมเรื่อยมานะครับ ไม่ค่อยได้ขายเลย ก็จะสะสมอย่างเดียวนะฮะ บางองค์ถ้าราคาสูงนะฮะ ก็จะเก็บตังไว้รอเงินพร้อมๆนะฮะ แล้วก็เช่านะฮะ โดยที่บางทีเราเช่าพระเราชอบนะครับ มันเป็นความสุขส่วนตัวนะ แล้วก็ ต้องใช้ การวิเคราะห์ว่าการสภาพการเงินมันพร้อมหรือเปล่านะฮะ ถ้าพร้อมเราก็เช่าโดยที่เราไม่ทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนดีที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็ เคยเช่าโดยที่ใช้เงินเยอะนะฮะ ใช้เงินเยอะบางองค์หลักแสน แสนกว่า 200,000 200,000 กว่า บางทีก็ทำให้ธุรกิจนะครับ ธุรกิจ มีการสะดุดบ้าง เพราะว่าเป็นผู้รับเหมาต้องจ่ายเงินลูกน้องก็เข้าใจนะฮะว่าบางทีเราใช้เงินไปกับสิ่งที่เราชอบ เราก็ต้องคิดวิเคราะห์ก่อนนะฮะว่าไหนจะคนในครอบครัวว่าเราบริหารการเงินลงตัวไหมนะฮะ แต่ก็ไม่ท้อนะฮะสะสมเรื่อยมาสะสมเรื่อยมาก็ร่วม 20 ปีแล้วนะครับ หมดไปเช่าไปเป็นหลัก10 ล้านเลยนะฮะ หลัก10 ล้านเลย แต่ก็มีความสุขนะฮะ เราเก็บมาจนถึงจุดหนึ่งเราก็คิดว่าถึงเวลาที่เป็นการแบ่งปันแล้วฮะ แบ่งปันเพราะว่า ผมบางองค์เช่ามาแพงก็มีบางองค์เช่าจากเซียนก็มีบางองค์ก็เราได้มาจากบ้านลูกค้าซะส่วนใหญ่นะฮะ หลายองค์เลยได้มาจากบ้านลูกค้า เราทำงานเป็นรับเหมานะฮะ ผมเป็นผู้รับเหมาทำงานบางทีงวดสุดท้ายนะฮะ ก็จะขอเปลี่ยนเป็นพระบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ มาตลอดนะฮะ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับโอกาสนั้นๆนะฮะ บางองค์เราดูได้นะฮะ เราดูได้เราก็สามารถที่จะคุยราคาในราคาที่ ได้มาไม่แพงนะครับเราชอบนะฮะแล้วก็องค์ไหนที่ดูถูกตาต้องใจบางทีหลักบ้านลูกค้าท่านหนึ่งบางทีมีอยู่องค์เดียวก็มีนะฮะแต่ว่าเราไปองค์ที่เราชอบแล้วก็ขอแบ่งกันมานะฮะเราขอแบ่งกันมาราคาผมก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับราคาจำไม่ค่อยได้แต่ก็ไม่ใช่ราคาที่เป็นราคาซื้อราคาเต็มนะฮะราคาที่ขอแบ่ง ลูกค้ามาอีกทีนึงซึ่งตอนนี้ก็เป็นราคาที่แบ่งให้กับพี่ๆ FC ทุกคนกันเลยนะครับ <coughs> เรียนประวัติเรียบร้อยนะครับก็เลยขออนุญาตมาดูองค์แรกกันเลยนะฮะองค์แรก อัน <coughs> นี้มาดูเครื่องรางกันก่อนนะครับมาดูเครื่องราง อันนี้เป็นกะลานะฮะกะลาอันนี้เป็นหลวงพ่อปิ่นนะครับหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสาทอง องค์นี้แกะเป็นรูปใบโพนะฮะแกะเป็นรูปใบโพเนื้อข้างหลังก็จะเป็นเนื้อโซนกะลา มีรอยจานคมๆลึกๆนะครับ ศิลป์หลวงพ่อปิ่นนะฮะองค์นี้ จัดเป็นกะลาที่ดูง่ายนะฮะหลวงพ่อน้อยทุกวันนี้ก็ ความต้องการ ในวงการเนี่ยมีมากนะฮะและด้วยราคาที่ไปไกลมากพี่ๆหลายคนก็หันมาสะสมหลวงพ่อปิ่นกันนะครับ พุทธคุณก็อย่างที่ทราบกันนะฮะ โชคลาภนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ หนุนดวงเสริมโชคชะตานะครับใช้คู่กับเมฆสิทธิ์เนี่ยฮะ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับองค์นี้กะลาหลวงพ่อปิ่นนะครับ การแกะก็ธรรมชาตินะฮะวิจิตร นะครับผมว่าพระเก่าโดยส่วนตัวผมว่าเป็นโบราณวัตถุที่น่าหลงใหลนะครับ ผมก็จะสะสมพระกลางเก่ากลางใหม่ไว้เยอะเลยนะฮะด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนชอบพระเก่านะฮะพระเก่าพระกลางเก่ากลางใหม่นะครับ รอยแต่งขอบก็ ดูเป็นธรรมชาตินะฮะ รอยจานนะครับ ลายมือนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยฮะจานใบพัดนะครับ ถ้าพ่อน้อยก็ตัวลือนะฮะตัวลือจะหันหัวเข้าพ่อปิ่นก็จะหันหัวออกนะฮะ นี้กะลานะครับหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสาทองนะฮะบางเฉียบ ของแต่ละชิ้นก็ร่วม 20 ปีแล้วนะฮะร่วม 20 ปีบางชิ้นก็มีนานกว่านั้นนะครับ ของที่บ้านบ้างก็มีแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูองค์ที่2นะฮะ <coughs> องค์ที่2มาดูเบญจเหรียญหล่อกันนะครับเบญจเหรียญหล่อองค์นี้ก็เป็นองค์ที่ เป็นองค์รักองค์หนึ่งของผมเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยกระแสผิวที่ดูง่ายและเป็น ศักดิ์ศรีเบญจนะฮะศักดิ์ศรีเบญจเหรียญหล่อเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดจำตำหนิได้นะผมว่าได้เปรียบเลยนะฮะ ส่วนความเก่าเนี่ยฮะความเก่าผมว่าทุกคนมีพื้นดูแยกความเก่าได้ ผมว่าก็เข้าใจธรรมชาตินะฮะของเหรียญหล่อประกบนะครับ มีร่องรอยการประกบนะครับ การประกบมีก้านชนวนนะฮะ มีดินไทยประกบเม็ดแร่ที่อยู่ที่ดินไทยนะฮะเวลาเราไล่หุ่นเทียนออกนะฮะเททองเหลืองไล่หุ่นเทียนออก ดินไทยเนี่ยโดนความร้อนเม็ดแร่นะครับก็จะไปติดอยู่ตามองค์พระนะฮะ ติดอยู่ตามเนื้อโลหะนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราพิจารณาในส่วนของพระหล่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระกิ่งก็ดีพระชัยเหรียญหล่อนะครับอันนี้เป็นเบสิกของ เนื้อโลหะที่เป็นเหรียญหล่อนะครับ <coughs> องค์นี้หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะฮะ ตรงข้างๆคิ้วตรงกลางก็จะมีหลุมนะฮะ หูก็เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม ลองสังเกตดูนะฮะถ้าใครมีหนังสือก็ลองพิจารณากันดูนะฮะความเก่า ธรรมชาติ ตัวหนังสือนะฮะความคมของตัวหนังสือ ถึงแม้ว่าจะเป็นพระหล่อนะครับแต่ว่าตัวหนังสือรอยนูนเด่นนะฮะของทำเลียนแบบก็จะตื้นๆบางๆ ผนังองค์พระก็จะดูเป็นคลื่นๆนะฮะดูเป็นผิวก็จะเป็นเรียบๆบางจุดก็จะมีนูนแต่ว่าไม่ธรรมชาติอย่างที่ผมได้เรียนไว้ทุกๆ EP ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า เราทำธรรมชาตินะฮะธรรมชาติทำเก๊ไม่ได้นะฮะเก๊ทำให้ไม่เหมือนทำให้เหมือนไม่ได้นะครับ องค์นี้ก็20 ปีได้แล้วมั้งฮะบางทีเราได้มาแล้วก็ อย่างผมคนหนึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบจะ นำพระไปออกโซเชียลแล้วก็ จะ ลงที่ไหนนะเพราะว่าด้วยการที่ว่าเราบางทีเราก็ห่วงนะฮะบางทีเสียดาย มีคนเคยขอเช่าสมัยก่อนก็ เป็นคนเสียดายนะฮะแล้วก็ไม่ได้เช่าจะไปเช่าของเขาแทนนะฮะ บางเดือนเช่าพระหลัก 4-5 แสนก็มีนะครับ ด้วยความที่ว่าชอบนะฮะ บางทีหมุนเงินไม่ทันนะฮะทำธุรกิจรับเหมาหมุนไม่ทัน แกะกรอบทองไปขายบ้างก็มีนะฮะ แกะกรอบทองไปขายแต่ก็ไม่ได้ขายแค่องค์สององค์ผมแกะทีนึงก็สมัยก่อนกำหนึ่งในกรอบมือสองผมซื้อกำอยู่ประมาณ 1,100 1,200 นะฮะบางทีไม่ถึง900ด้วย ตลับอยู่ 1,300 นะฮะ ผมแกะกรอบทองไปขายก็ได้มา 200,000 ได้มั้งฮะ แต่ก็ต้องแกะเพราะว่าไป จ่ายค่าแรงลูกน้องนะฮะสมัยตั้งแต่20 ปีแล้วนะฮะ10 กว่าปีบางทีเราเช่าจนแบบหมุนไม่ทันนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับเล่าสู่กันฟัง อันนี้ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ <coughs> เบญจเหรียญหล่อ องค์ที่3นะครับ องค์นี้พระพิฆเนศนะฮะ เจ้าคุณศรีนะครับ2กร ถ้านิยมเลยจะเป็น4กรนะฮะองค์นี้จะเป็น2กรนะฮะ ผมว่าเป็นของหายากเลยนะฮะของวัดสุทัศน์ ส่วนตัวผมนะผม ตั้งแต่เล่นพระมานะฮะ20 ปีผมได้แค่องค์เดียวนะฮะ เจ้าคุณศรี2485นะฮะ พระพิฆเนศ2กร4กรจะนิยมกว่านะฮะองค์นี้2กร เนื้อทองเหลือง มีก้านชนวนรอยแต่งตะไบ ผมว่าถ้าพี่ๆท่านใด ดูความเก่าพิจารณาความเก่าได้ผมว่า ดูกันได้ไม่ยากนะฮะเราเอาราคาออกไปก่อนเลยเราดูแค่ความเก่าก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่าโดยที่เราจะดูพระโดยเราไม่มีอคตินะฮะ ร่องรอยของการประกบนะฮะร่องรอยของการประกบคือถ้าเรารู้เรื่องของวิธีการสร้าง อย่างเรื่องดินไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรู้เลยนะเพราะว่าจะบ่งบอกถึง วิธีการสร้างของพระนั้นๆนะฮะ พระพิฆเนศนะครับ2กรเจ้าคุณศรี ร่องรอยการประกบนะฮะการประกบแม่พิมพ์ เนื้อหาความเก่าผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะ รอยหลุมนะฮะเม็ดแร่ติดตามองค์พระคราบดินขี้เบ้าองค์นี้ครบสูตรเลยฮะความเก่าครบสูตรเลย ร่องรอยการแต่งตะไบใต้ฐานรอยตัดก้านชนวนนะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆสังเกตรอยตะไบอะฮะมันเป็นรอยตะไบถ้าตะไบเก่าเนี่ยมันจะมีพื้นฐานในการพิจารณาที่ เหมือนกันนะ เวลาเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยทันทีว่าตะไบเก่าตะไบใหม่นะฮะอันนี้คือเกิดจากประสบการณ์นะครับเกิดจากประสบการณ์จริงๆเลยอย่างผู้ที่มีความรู้เซียนนะฮะคือเขาผ่าน มือเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยปริมาณมหาศาลนะฮะ เวลาเขาดูพระปุ๊บเขาทำไมเขาถึงหยิบมาพลิกหน้าพลิกหลังดูเกแท้ได้ก็เพราะว่าเขาผ่านมือเยอะนะฮะจนเขาจดจำเรื่องของขนาดก็ดีธรรมชาติพิมพ์ทรงนะฮะแม้แต่รอยตะไบนะฮะเขาจดจำได้หมดเขาหยิบขึ้นมาเขาพลิก2ทีเขาสามารถที่จะบอก แท้หรือไม่แท้ได้เลยฮะอันนี้คือความสามารถของเขาเลยมีคำว่าเซียนนำหน้านะฮะต้อง เก่งจริงนะฮะ อันนี้เป็นเจ้าคุณศรีนะครับพระพิฆเนศ <coughs> มาดูมะเฟืองหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะฮะมะเฟือง การพูดผีปีศาจนะฮะการสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับ ถือเป็นเครื่องรางที่หายากนะ ตัวจริงๆหายากอย่าง ลักที่เกาะติดกับห่วงเชื่อมนี่ก็แข็งมากนะฮะแข็งมาก ความเก่าบ่งบอกเลยนะครับ ผมจะหยิบของขึ้นมาลง YouTube ก็จะนำของที่พิจารณาจากตาเปล่าได้นะฮะดูง่ายๆจากตาเปล่าก่อนเมื่อมาลงกล้องหรือว่าลงเป็นคลิปจะได้เพื่อนๆพี่ๆจะได้ดูธรรมชาติได้ง่ายขึ้นนะฮะบางทีเอาของที่ ดูแล้วถ้า ดูยากนะฮะดูยากหมายความว่า ด้วยเนื้อหาก็ดีนะฮะด้วยธรรมชาติก็ดีนะฮะ บางทีถ้าเกิดว่าเราลง YouTube ถ้าเกิดว่าดูยากเนี่ยก็จะทำให้เรา ทวีความดูยากไปอีก ผมก็จะพยายามคัดของที่ดูง่ายๆให้นะครับ พระพักวัดโบสถ์นะฮะมะเฟือง นะครับขนาดก็ ประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ <coughs> มาดูต่อมานะฮะ ต่อมามาดูเป็นจะตะกรุด หรือเปล่าฮะ อันนี้เป็นหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จ เป็นลูกอมนะฮะ ลูกอมตะกรุดเป็นเนื้อเงินนะครับ วิธีการพันวิธีการดึงตะกรุดนะฮะ ได้ที่พันบ่งบอกถึงอายุเลยนะฮะ ของบางอย่างก็ผมว่ามีหลักเกณฑ์การพิจารณาอยู่ในตัวนะ สมัยก่อนตอนที่ มีเงินอยู่นะฮะมีเงินอยู่พอสมควรผมซื้อดารามานะฮะซื้อดารามาตะกรุดปู่ใจวัดเสด็จแต่ก็ขายไปแล้วนะฮะ บางทีการที่ขายไม่บางครั้งก็มีเดือดร้อนเรื่องเงินบ้างบางทีก็เป็นการแบ่งปันให้กับผู้มีพระคุณนะฮะ อันนี้ลูกอมนะฮะ ลูกอม <coughs> ปูใจแล้วก็เรามาดูพระ เนื้อผงกันนะฮะองค์นี้ <coughs> วัดพับนะครับตุ๊กตาวัดพับ หรือที่เรียกกันติดปากที่คนเล่นสมัยก่อนเขาจะเรียกกันว่าไข่จิ้งจกนะ <coughs> ตุ๊กตาวัดพับเนื้อหาก็จัดจ้านนะครับ ผ่านการใช้มานะฮะร่วม100 ปี เนื้อแบบนี้แหละครับ วัดพับ วัดพับถ้าไม่ได้ใช้เลยก็จะขาวๆเลยนะฮะ เหมือนสมเด็จวัดระฆังที่ไม่ผ่านการใช้ฮะก็จะขาวๆ บางทีถ้าเรา ดูพระได้ถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่าในความขาวมีความเก่าอยู่ในตัวนะครับ ตุ๊กตาวัดพับ เนื้อหามวลสารก็ เป็นตาม สูตรมาตรฐานนะผมว่าแบบเป็นพระพิมพ์มาตรฐานเนื้อหามาตรฐานหมดเลย ไม่ผ่านการล้างนะฮะ <coughs> ตุ๊กตาวัดพับนะครับ มาดูพระ <coughs> นครปฐมกันนะฮะพระนครปฐม องค์นี้สมัยก่อนก็เช่ามาเยอะมากเลยนะฮะจะเช่าพิมพ์เป็นพิมพ์อื่นนะฮะจะเช่าเป็นพิมพ์รัตนไตรบ้างซุ้มแหลมบ้างนะฮะซุ้มโค้งบ้างนะฮะ ศึกษาหลวงปู่บุญสมัยก่อนไม่เป็นผมเช่าหลวงปู่บุญเช่าทีหนึ่งก็ค่อยๆทยอยเช่านะฮะเดือนหนึ่งผมเช่าตอนนั้นไม่แพงองค์ละ10,000 กว่าบาทก็เช่ามา10 กว่าองค์นะเพื่อศึกษาเนื้อดินหลวงปู่บุญเพราะว่า เป็นพระตอนนั้นเป็นพระในดวงใจเป็นเกจิในดวงใจองค์หนึ่งที่ ผมดูไม่ได้นะฮะแล้วด้วยที่ว่าเราอยากเป็นผมก็ค่อยๆเช่านะฮะค่อยๆเช่ามา10 กว่าองค์จนเราดูได้นะฮะเราดูได้แล้วก็ เกิดความชำนาญในการ เช่าหาเองนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ พระนาคปลกนะฮะนาคปลก เป็นเนื้อดินนะฮะจานหกไทยนี่คือนิยมสุดนะครับของหลวงปู่บุญเลย หลวงปู่บุญท่านจะจานเปียกนะฮะกดดิน หมาดๆแล้วก็เวลาก่อนจะเผาก็จะมีจานก่อนนะฮะเป็นจานส่วนจะเรียกกันว่าจานเปียกเพราะว่าจะจานตอนที่องค์พระเปียกอยู่นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอาจารย์ใหญ่ของวัดกลางบางแก้วเลยนะฮะโดยที่ท่านมีลูกศิษย์นะฮะมีศิษย์ เอกก็เป็นหลวงปู่เพิ่มนะฮะหลวงปู่เพิ่มแล้วก็มาหลวงปู่เจือนะฮะ หลวงปู่บุญที่สร้างเจ้าสัวโด่งดังนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว คนรักพระเนื้อผงนะฮะเนื้อดินองค์นี้ดูเป็นองค์ครูได้นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ <coughs> ราคาแบ่งปันกันเลยนะครับราคาแบ่งปันกันเลย แล้วก็องค์ต่อมานะฮะองค์นี้เป็นพระที่ใช้อยู่ <coughs> เป็นพระที่ใช้อยู่นะฮะ ปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับขออนุญาตไม่แกะนะ <laughs> พอดี ครับพอดีผมไม่ได้ขายองค์นี้ก็เลยยังไม่ได้ขายนะตอนนี้ยังไม่ได้ขายเป็นพระองค์หนึ่งที่ไว้ใช้นะฮะก็เลยลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูธรรมชาติของเมฆสิทธิ์กันนะครับ บางทีอยู่ในตลับอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ แต่ก็อยากจะให้ ลองชมกันดูนะฮะในเมฆสิทธิ์วันนั้นจะเป็นเขียวปีกแมงทับนะครับ จริงๆไม่ดูไม่ยากนะเมฆสิทธิ์อะผมว่าคือถ้าเรามีขององค์จริงอยู่ในมือนะมีสักองค์สององค์นะผมว่า เราดูธรรมชาติที่ เวลาเจอนะฮะก็จะสามารถที่จะพิจารณาได้นะฮะ แต่เมฆสิทธิ์ก็จะมีหลายโทนนะบางองค์ก็จะองค์ดำก็มีอมแดงนิดๆก็มีนะฮะบางองค์ก็จะเป็นเหลืองก็มีนะครับผ่านการใช้มาผมเคยมีลูกสะกดเมฆสิทธิ์ <coughs> สีเหลืองทั้งชิ้นเลยนะฮะผ่านการใช้มาแบบโชคโชนมากนะครับอันนี้ปิดตาเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะฮะ มาดูองค์นี้พุทโธนะฮะพุทโธ เนื้อผงพุทธคุณนะฮะ <coughs> หรือเนื้อดิน จำไม่ได้แล้วหลวงพ่อแม่ชีบุญเรือนผมก็ ไม่มีนะฮะมีแค่องค์เดียวก็ไม่ได้เล่นนะฮะ แต่แค่เราพิจารณาเกแท้ได้แล้วก็ได้บางทีเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้พระอะไรมานะครับ ถึงเวลาอะไรที่เราดูได้แล้วก็จะเช่าองค์ที่เราดูได้มานะฮะ อันนี้น่าจะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางนะผมจำไม่ได้ละ ราคายังจำไม่ได้เลยครับ20 ปีแล้วฮะ บางองค์ก็ได้มาระหว่างทาง15 ปีแต่ขั้นต่ำก็10 กว่าปีขึ้นทั้งนั้นนะฮะได้มาตามบ้านลูกค้าทำงานรับเหมานะฮะ บางทีได้พระใต้จากภาคเหนือก็มีนะฮะบางทีไปทำงาน โซนภาคเหนือได้พระใต้มาคนเหนือดูบางทียังไม่รู้จักนะฮะหลวงปู่พระหลวงปู่ทวดยกตัวอย่างนะฮะ ผมก็ได้มาโดยที่ ไม่แพงนะฮะราคาก็เลยราคาที่แบ่งปันกันก็ไม่แพงนะฮะราคาที่แบ่งปันกันเลยนะครับ พุทโธนะครับ พุท <coughs> โธ องค์สุดท้ายเรามาดูอันนี้เป็นพระปีลันนะฮะพระปีลัน เปลวเพลิงเล็กนะครับ คราบกรุบางๆนะฮะคราบกรุบางๆถ้ามีคราบกรุติดอยู่บ้างผมว่าทำให้ เรามีองค์ประกอบในการ พิจารณาหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เนื้อผงใบลานก็ดีคราบความเก่าก็ดีคราบกรุก็ดีนะฮะ พระปีรันนะครับคราบกุก็จะเหมือนกับกุเจดีเล็กนะฮะคล้ายๆกุเจดีเล็ก บางคนก็สมัยก่อนก็จะแบบมีเอากาวบ้างติดที่องค์พระเอาเข้า ความร้อน ไมโครเวฟบ้างนะฮะให้ดูเป็นคราบกุความเก่าแต่ว่า เขี่ยเบาๆก็หลุดแล้วนะฮะ อันนี้แข็งนะฮะคราบกุนี่แข็งเลย ถือเป็นพระที่น่าใช้นะครับพระที่มีค่านิยมไม่ลดหลั่นลงมาเลยนะฮะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน พระปิรันนะครับ <coughs> ก็ พบกันใหม่นะครับที่ EP หน้านะครับ EP 16 ผมกุ๊กบางแคก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC นะครับพี่ๆ FC แล้วก็พี่ๆที่รับชมพี่ๆเก่านะฮะพี่ๆคนใหม่ที่เข้ามารับชมช่องกุ๊กบางแคก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามนะฮะ ทางไลน์ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0982894 2597 นะฮะหรือติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้เพิ่มนะฮะเบอร์โทรศัพท์จะได้พูดคุยกันนะฮะชอบองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับราคาก็เป็นราคาแบ่งปันกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ